ตอนนี้เราลองคิดว่า AC Servo สามารถนำไปใช้งานอย่างไรได้บ้าง และดิฉันจะอธิบายเกี่ยวกับการควบคุมประเภทต่างๆ AC Servo ทำการควบคุมได้ 3 รูปแบบ การควบคุมตำแหน่ง การควบคุมความเร็ว และการควบคุมแรงบิด เรามาเริ่มจากการควบคุมตำแหน่งเป็นอันดับแรกนะคะ ตัวอย่างของงานที่มีการควบคุมตำแหน่งเช่น อุปกรณ์ลำเลียงแนวตั้งภายในคลังสินค้า วัตถุจะถูกลำเลียงขนย้าย และถูกจัดส่งไปยังสถานที่หรือตำแหน่งต่างๆ ภายในคลังสินค้า การควบคุมตำแหน่งด้วย AC Servo ช่วยให้สามารถเคลื่อนย้ายวัตถุไปยังสถานที่ หรือตำแหน่งที่เฉพาะเจาะจงได้อย่างถูกต้องแม่นยำ อะไรจะเกิดขึ้นในสถานการณ์สมมุตินี้ ถ้าหากไม่มีการใช้ AC Servo วัตถุจะไม่ถูกขนส่งไปยังสถานที่หรือตำแหน่งที่เฉพาะเจาะจงได้ ส่งผลให้การใช้คลังสินค้าไม่ได้ผล ไม่มีประสิทธิภาพ และไม่ได้ประโยชน์อย่างเต็มที่ AC Servo สามารถทำการควบคุมตำแหน่งด้วยความละเอียดระดับไมโครเมตร 1 ในพันส่วนของมิลลิเมตร 1 ไมโครเมตร มีขนาดประมาณความหนาของเส้นผมมนุษย์เส้นหนึ่งเท่านั้น AC Servo สามารถให้การควบคุมที่แม่นยำ ถึงระดับที่ตามนุษย์ไม่สามารถสังเกตเห็นได้ ตอนนี้เราจะไปต่อกันที่หัวข้อการควบคุมความเร็วกันค่ะ มีงานหลายอย่างที่ต้องทำการควบคุมความเร็ว ตัวอย่างเช่น อุปกรณ์ เครื่องเคลือบผิวแบบปั่นเหวี่ยง ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการผลิตวงจรเซมิคอนดักเตอร์ เครื่องเคลือบผิวแบบปั่นเหวี่ยง จะจ่ายสารละลายเหลวลงบนพื้นวัสดุที่มีฐานลักษณะเรียบ จากนั้นจะใช้แรงเหวี่ยงหนีศูนย์กลาง เพื่อกระจายสารละลายให้ไปทั่วทั้งพื้นผิวอย่างสม่ำเสมอ อะไรจะเกิดขึ้นในสถานการณ์สมมุตินี้ ถ้าหากไม่มีการใช้ AC Servo ถ้าหากความเร็วในการหมุนสูงเกินไป สารละลายจะปลิวออกจากฐานของวัสดุ ถ้าความเร็วต่ำเกินไป จะเกิดปัญหาสารละลายจะกระจายตัวไม่สม่ำเสมอ การควบคุมความเร็วด้วย AC Servo ช่วยทำให้มั่นใจได้ถึงความแม่นยำของกระบวนการหมุน ด้วยการหมุนที่มีเสถียรภาพ ด้วยความเร็วที่เหมาะสม และสอดคล้องกับอุปกรณ์ที่ทำการผลิต และท้ายสุด เราจะกล่าวถึงการควบคุมแรงบิดค่ะ แรงบิดคือแรงที่ใช้ในการหมุนเพลา ตัวอย่างของงานที่มีการควบคุมแรงบิดได้แก่ เครื่องพิมพ์อุตสาหกรรม รอยย่นบนผิวสิ่งพิมพ์สำหรับเครื่องพิมพ์ประเภทดังกล่าว อาจทำให้กระบวนการพิมพ์เกิดความล้มเหลว การควบคุมแรงบิดด้วย AC Servo ช่วยให้มั่นใจว่า กระดาษจะถูกดึงและยืดตัวอย่างสม่ำเสมอ เพื่อไม่ให้เกิดริ้วรอยหรือการยุบตัวลงบนพื้นผิวสิ่งพิมพ์ คุณจะเห็นได้ว่า AC Servo เป็นอุปกรณ์ที่ให้การควบคุมที่แม่นยำอย่างยิ่ง ช่วยให้การเคลื่อนย้ายวัตถุไปยังตำแหน่งที่เจาะจงด้วยความเร็วและระดับแรงบิดที่กำหนด ในบทต่อไป ดิฉันจะบรรยายถึงรูปแบบการกำหนดค่าและกลไกของ AC Servo